สไปร์ท SPD ประกาศไม่โสดแล้วยอมรับมีคนคุย ด้านอุงเอิงเลือกหอมแก้มสไปร์ทแทนคำตอบชื่อคนในใจ ภายหลังจากที่แน็กชาลีได้ออกมาประกาศว่าไม่โสดแล้ว ขณะที่เก๋ไก๋สไลเดอร์ก็โพสต์ข้อความว่าคบก็บอกว่าคบค่ะ คบกันวันแม่เลยดีไหมจำง่ายดี จนทำเอาแฟนคลับจิ้นฟินจิกหมอนกันไปแล้วนั้น ล่าสุดอดีตคนรักของเก๋ไก๋สไลเดอร์อย่าง สไปร์ท SPD ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ออกมาเปิดตัวอีกคู่เช่นกันครับ โดยสไปร์และเพื่อนๆได้ออกมาไลฟ์พร้อมกับเล่นเกมถามตอบ ซึ่งเกมนี้เขามีกติกาอยู่ว่าจะเลือกตอบคำถาม หรือจะเลือกทำอะไรบางอย่างแทน เพื่อนๆถามสไปร์ว่าแล้วไปอะโสดไหมคำถามนี้ถามสไปร์แต่อุงเอิงกลับเขินแทน จนสไปร์ต้องถามว่าเป็นอะไร และสไปร์ก็เลือกที่จะตอบคำถามนี้ครับ โดยเขาตอบว่ามีคนคุยแล้วคือไม่โสดแล้วนั่นเอง และเพื่อนๆก็เสริมต่อนะครับว่าสถานะเนี่ยอาจจะโสดแต่หัวใจไม่ว่างแล้ว จากนั้นเพื่อนๆก็มาถามอุงเอิงต่อว่าคนในใจอะชื่ออะไร ซึ่งคำถามนี้ทำเอาอุงเอิงเขินหนักมากจนเพื่อนๆต้องร้องเพลงแซวพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องตอบก็ได้ แค่หอมแก้มไปทีหนึ่งยิ่งทำให้อุงเอิงนั้นเขินหนักขึ้นไปอีกครับ ก่อนที่จะบอกว่าตอบยากเลือกทำกันแล้วกันทำเอาเพื่อนๆนั้นตกใจแปลกใจรวมถึงตัวของสไปร์เองด้วยนะครับเขาถึงขั้นต้องเอาหมอนมาบังไว้ก่อนที่เพื่อนๆจะแย่งหมอนไป แล้วมันก็มีบางช่วงครับที่ดูเหมือนอุงเอิงจะโน้มโน้มคอสไปร์ลงมา เพื่อนๆเนี่ยโอ้โหถึงกับกรี๊ดลั่นกันเลยทีเดียวนะครับสไปร์เองคงจะรู้ว่าอุงเอิงนั้นจะหอมแก้ม และกลัวจะโดนแบนไลฟ์เขาก็เลยเอากล่องผลิตภัณฑ์เนี่ยมาบังไว้และเพื่อนเนี่ยก็จะช่วยบังกล้อง จังหวะชุลมุนช่วงนั้นครับ อุงเอิงก็ขโมยหอมแก้มสไปร์ไปหนึ่งที เพื่อนๆเนี่ยร้องกรี๊ดลั่นไลฟ์กันเลยทีเดียวครับ ก็เป็นคำตอบนะครับว่าคนในใจของอุงเอิงก็คือสไปร์นั่นเอง งานนี้ทำเอาเขินทั้งคนทำอย่างอุงเอิงสไปร์เพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับที่ได้ดูคลิปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าได้ฟินจิกหมอนกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าทั้งคู่จะเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการอีกคู่เมื่อไหร่